หาเงินสร้างรายได้กับ Line OA ได้แล้วนะ เริ่มต้นยังไงมาดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการนะครับ สมัครนะครับ เพื่อสร้างรายได้นะครับ หาเงินออนไลน์กับ Line OA นะครับ วันนี้เรามีคลิปวิดีโอเนี่ยเราเอาคลิปวิดีโอไปลงในใน TikTok นะครับ ไปลงใน YouTube นะครับ เพื่อนๆก็เอามาลงใน Line OA ด้วย ซึ่งคลิปวิดีโอใน Line OA เนี่ยเราสามารถ ลงได้ความยาวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากนะครับ ทีนี้เราไปดูเงื่อนไขนะครับว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเราจะต้องมีนะครับ Line OA แบบนี้ เราจะต้องมี Line OA แบบนี้นะครับ ก็สมัครเลยสมัครไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่เมนูนี้นะครับ การตั้งค่านะครับเพื่อนๆอ่ะ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเลยอ่าพอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นคำว่านี่เลยนะครับ รายการนะครับ การสร้างรายได้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปอ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีเงื่อนไข อันนี้เป็นเป็น Line Line OA ที่ผมเพิ่งสมัครใหม่เลยนะครับเพิ่งสมัครใหม่เลย ทีนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเงื่อนไขอันแรกคือเราเขาจะบอกว่าจะต้องมีผู้ติดตามนะครับสามสิบคนขึ้นไปนะครับสามสิบคนขึ้นไป จะทำยังไงล่ะก็เพื่อนๆของเราเนี่ยแหละครับใน TikTok ในเฟซในอะไรก็ให้เขาช่วยกันติดตามให้หน่อยนะครับ ก็ครบสามร้อยนะครับ ก็ผ่านเงื่อนไขที่หนึ่งก็กดตรงนี้ไปได้เลยพอกดตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะไปเงื่อนไขที่สองนะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือนะครับ เราจะต้องมีเพื่อนๆของเราเนี่ยนะครับ เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ สามสิบนาที อ่าสามสิบชั่วโมงไม่ใช่สามสิบนาทีนะครับสามสิบชั่วโมงนะครับสามสิบชั่วโมง ซึ่งเขาจะนับย้อนหลังไปนะครับ นับย้อนหลังไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆของเรานะครับ ก็ฝากให้เพื่อนเรานี่แหละช่วยกันดูนะครับ มีเพื่อนกี่คนก็อ่ะเธอช่วยเปิดช่วยเปิดคลิปทิ้งไว้ให้หน่อยนะ ฉันจะได้สอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยๆกันดู พอเราสอบผ่านแล้วทีนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือลงคลิปต่อเนื่องทุกวันนะครับ เพราะว่าเขาจะนับคุณสมบัติย้อนหลังทุกรอบนะครับเพื่อนๆทุกๆเดือน ทุกๆเดือนเขาจะนับคุณสมบัติอ่ะทีนี้เรามาอ่านเงื่อนไขเพิ่มเงื่อนไขเพิ่มข้างในมีอะไรนะครับอ่ะไปดูกันนี่ตรงนี้นะ อ่านเพิ่มกดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ การสร้างรายได้กับ Line OA ของเราหรือว่า line voom นั่นเองนะครับ ก็คือมีผู้ติดตาม สาม สามร้อย คนนะครับ แล้วก็อัตราการดูก็คือ สามสิบ ชั่วโมงนั่นเองนะครับนี่ตามเลย อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเงื่อนไขที่สองของเขานะครับเขาบอกว่าเมื่อเราเมื่อเราผ่านเงื่อนไขที่หนึ่งแล้วเนี่ยเงื่อนไขที่สองเนี่ยเขาจะมีการเลือกหมวดหมู่ ให้เราเลือกหมวดหมู่ว่าหมวดหมู่ไหนที่เราต้องการจะให้โฆษณามาแสดงนะครับเออเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของการยืนยัน อันนี้ก็คือเรื่องของเนื้อหาแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านก็รับรายได้ได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ guideline ในการสร้างรายได้นะครับ ว่าเขาให้เราสร้างรายได้ได้ยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็นี่เลย อันแรกก็คือ สามสิบ คน สามสิบ ชั่วโมงใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของอันนี้ก็เรื่องของการละเมิดสิทธิ์นะครับ ก็อย่าละเมิดสิทธิ์ แล้วก็การที่เราจะสามารถรับรายได้ได้ก็คือ มีรายได้ตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ เราสามารถถอนได้เนี่ยเห็นไหมเงื่อนไขเขามีบอกวันทุกวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสอง ของทุกเดือนนะครับ ก็จะมีการจ่ายรอบบิลอ่ะมีการหักภาษีด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่า ตามเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วทุกอย่างมันต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ เมื่อเราสามารถสมัครแล้วเราผ่านเงื่อนไขเราก็จะได้รับรายได้ได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่องที่ผมสมัครแล้วก็ผ่านแล้ว แล้วก็เป็นช่องที่ผมใช้ หลักนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูช่องที่ผมสมัครแล้วก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ก็คือให้เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วไปที่การสร้างรายได้นะครับ นี่เลยการสร้างรายได้ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีรายได้โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเงื่อนไขแบบนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้รายได้ถูกปิดอยู่ เพราะว่า เขาจะต้องมีการทุกๆทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะนับย้อนหลังไปนะครับ ย้อนหลังทุกเดือนจะต้องมี สามสิบ ชั่วโมงทุกครั้ง ทุกๆเดือน ทุกๆเดือนต้องมี สามสิบ ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากมีรายได้ หน้าที่ของเราคืออะไรรู้ไหมครับ เราต้องนะครับลงคลิปทุกวัน ลงคลิปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่มีขีดจำกัดนะเพื่อนๆลงได้เลย ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็มียอดวิวเยอะๆนะครับ มีคนดูครบ สามสิบ ชั่วโมงทุกๆเดือนเรามีโอกาสรับรายได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เยอะนะ เพียงแต่ว่าอย่างของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้ามาดูเรื่องของเงื่อนไขตรงนี้ไง พอไม่ได้เข้ามาดูเงื่อนไขของตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยทำให้เราพลาดเรื่องนี้ไป แต่โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าเราจะต้องมาทำคุณสมบัติทุกเดือน คือต้องทำคุณสมบัตินะครับ ทุกเดือน ทุกเดือนนะทำนะ คุณสมบัติทุกเดือนนะครับ ก็คือ เอ่อสามสิบชั่วโมงทุกเดือน เออสามสิบชั่วโมงทุกเดือน โอ้โหเพื่อนก็ลงไปเหอะ ลงไปเลย ลงไปแบบเต็มที่เลย ถ้าคลิปเรามีคนดูเยอะยังไง ผมบอกว่า สามสิบ ชั่วโมงมันไม่ได้เยอะนะครับ เพราะนับจาก สามสิบ วัน นับจาก สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไปเถอะนะครับ เพื่อนๆ เราอย่าไปมองว่าเอ้ยมันเยอะจัง มันนานจัง เพราะว่าอันนี้สอบ สอบเพื่อเขาเรียกว่าทำอะไรนะทำคุณสมบัติเนี่ยง่ายมากเลยนะ ถ้าเป็น เอ่อแพลตฟอร์มอื่นอ่ะโอ้โหเงื่อนไขเขาค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองว่าง่ายสุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้ ลองเอาไปทำมันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เริ่มต้นตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นตอนไหน ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็คือมาแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีส่วนเรื่องของ เอ่อการโพสต์กันอะไรเนี่ยนะครับ เราจะสามารถรับรายได้ได้จากการโพสต์นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าเราจะรับรายได้ได้ยังไงนะครับ อ่ะนะครับเนี่ยรายได้ของเราจะมาจากการที่เราโพสต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมนะครับก็จะต้องรอดูว่าเอ้ยเงื่อนไขจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับจะมีคนดูถ้ามีคนดูเมื่อไหร่เราก็รับรายได้ได้ทันทีไหมก็จะมีรายได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะอ่ะลองมาปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับเรื่องของรายได้นะครับเพราะว่า ก็ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการลงมือทำของเราแล้วถ้าเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะเหมือนเดิมนะครับก่อนจบก็ฝากให้ช่วย
ช่วยกันกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเอาไว้เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ